นอนกรนทุกคืนระวังความจำเสื่อม เพื่อนๆใครนอนกรนบ่อยรู้ตัวต้องระวังปล่อยทิ้งไว้ระวังอนาคตความจำเสื่อมสมองเสื่อมได้เริ่มจากภาวะนอนกรนจะเริ่มจากเวลาที่เราหลับซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดจากกล้ามเนื้อคอของเราที่มันคลายตัวเยอะเกินไปจนหย่อนลงมาปิดกั้นทางเดินหายใจให้มันแคบลงทำให้เกิดการสั่นตรงเนื้อเยื่อคอทำให้กลายเป็นเสียงกรนไม่หยุดเพราะร่างกายของเราพยายามดึงออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงสมองและร่างกายแต่ทำได้ไม่เต็มที่เพราะสมองรับออกซิเจนไม่เพียงพอเราก็จะตื่นขึ้นมาด้วยอาการมึนหัวปวดหัวรู้สึกไม่มีสมาธิหลงหลงลืมลืมเริ่มมีอาการสมองตื้อสมองไม่แล่นเหมือนกับคนที่นอนไม่พอทั้งที่เรานอนพอแล้วภาวะนอนกรนเกิดจากภาวะกล้ามเนื้อคลายตัวต่อมทอนซิลโตน้ำหนักเกินภาวะภูมิแพ้ดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่หรือใช้ยาในจำพวกนี้เสี่ยงทำให้คุณนอนกรนได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นคุณต้องไปดูว่าคุณนอนกรนจากสาเหตุอะไรถ้าปล่อยทิ้งไว้ให้สมองรับออกซิเจนไม่พอทุกคืนระยะยาวก็จะทำให้สมองยิ่งเสื่อมไวยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงในครอบครัวที่มีประวัติสมองเสื่อมคนที่ใช้สมองหนักหรือผู้สูงอายุซึ่งส่วนใหญ่ก็จะพัฒนาไปเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ในที่สุดเพื่อนๆคนไหนนอนกรนหรือคนข้างๆนอนกรนอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกัน